ปกติเราคงเห็นนะฮะเวลาเขาปลูกเมล่อนเนี่ยก็เห็นสวนเมล่อนอยู่ทั่วไป แต่การที่จะไปปลูกชายฝั่งทะเลไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
แต่ที่นี่เขาทำได้ครับ ไปที่จังหวัดสตูลนะครับ มีโรงเรือนปลูกเมล่อนที่ชาวบ้านทุ่งทนาน หมู่ที่สามตำบลทุ่งบุหลังอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายครับ การปลูกผลไม้ชนิดนี้ที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเล ซึ่งนายประจักษ์เขียดยี่รองประธานกลุ่มผักกลางมุ้งบ้านทุ่งทนานเนี่ยบอกว่าได้แปรสภาพนาร้างให้เป็นสวนมะพร้าว มีพื้นที่ว่างก็เอามาเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็มาทำเป็นโรงเรือนเพื่อปลูกผักแล้วก็ทดลองปลูกเลมอน ซึ่งถือว่าเป็นการทดลองปลูกครั้งแรกครับ
เมลอนในใกล้ทะเลแล้วก็ไม่เคยปลูกมาก่อนนะพี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ปลูก แล้วก็อาจจะทำให้ได้ทำให้ดีแล้วก็ทำให้สุดๆนะพี่ ว่าจะได้ผลออกมา จะได้เป็นเมลอนแห่งแรก หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่ <laughs> ก็จะสุดๆนะครับ
คุณการปลูกเมลอนเนี่ยงานยากงานหินเหมือนกันนะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มชาวบ้านเขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงนี้หลักๆ หก ครอบครัวก็เลยมาร่วมโครงการปลูกผักในเรือนเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว สอง รุ่นด้วย โดยในโรงเรือนในโรงเรือนเนี่ยมีทั้งแตงกวา ฟักเขียว ผักสลัด ผักบุ้ง ผักกาดขาว ผักกาดเขียว โอ้รวมมิตรผักเลยนี่ฮะ มีหลายอย่างนะฮะ เก็บไปทานก็ได้ เก็บไปกินก็ดีเก็บไปฝากเพื่อนบ้านก็ได้ด้วย แต่ที่สำคัญครับ เขาเก็บไปขาย แล้วไม่ขายธรรมดา
ค่ะ
ขายให้คนต่างถิ่นต่างพื้นที่ด้วย นั่นก็คือการเพิ่มช่องทางออนไลน์ครับ ก็ประกาศขายก่อนนะฮะ ผักมันเริ่มได้ที่แล้ว ให้จองก่อน สองวันก่อนที่จะเก็บขายแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าครับ